บ่ได้มาคนเดียวครับ มากับลูกซ้ายหล่ะ <laughs> น้องอา
หัก
อาม
หักนะ ระวังหัก
อาม
เอาใส่เลยเหรอ หรือว่าปล่อยงี้
อย่าตายครับพี่น้องโอ้ ปลาดุกปลาดุก นี่ ปลาดุกครับปลาดุก เดี๋ยวคนเด้อเดี๋ยวคนเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ โอ้ มายามเบ็ดครับ พี่น้อง บ่ได้มาคนเดียวครับ มากับลูกซ้ายหล่ะ <laughs> น้องอามครับ มากับลูกซ้าย มายามเบ็ดตอนคืน คืออยู่บ่รู้
เอ๊ะตัวเอาลอกอันนั้นล่ะ
อันใดลูก
ยังใส่ป่า
เอ้ยพ่อลืมว่ะ จะไปดูไปหาถุงอยุดเถียงนาก็ได้ลูก เดี๋ยวติดตามครับพี่น้อง เบ็ดแค่สามสิบหลังครับพี่น้องน้ำท่วมเบิดพุ่นละ โอ้ย ท่วมคณะเบิด
ไหลหมดเลย
เออ
ไหลหมดเลย
เออให้พ่อจ่าดูหน่อย ถ่ายไปให้พ่อจ่าดูหน่อย
ไหลหมดเลย
ยามเบ็ด อาม
นี่ไง
อู้หล่อน หล่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่เงี้ยกัน นี่คือเบื้องหลังของการถ่าย YouTube
ไปต่อมาหมดอีก
เออ งั้นเดี๋ยว นิดเดียว ไปเลยไปเลย จุดข้างเดียวนี่น้องอาม จุดข้างเดียวนี่ลูก เออฝั่งนี้บ่มี นี่
ตั้ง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 
เอออันนี้ก็หมด เอาหอยปะ
ไม่เอา
เอาหอยปะเอาหอยไปให้ไอ้บีจี้ปะ
ไม่เอา
ไม่เอาหรอ
หาแล้วละปลานะ ปลาหายหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง คนนี้บน
ไปต่อครับ
ก็ตรงนี้บนมีน้ำ
อืม อืม หล่อน ไป อันนี้ไม่หล่อน นี่ว่าหล่อน
ยังไม่ได้กิน
เฮ้เออไป ต่อครับต่อครับ
เห็นลูกปลาพร้อม
ไหน
บ่ายไปแล้ว
เหรอ
อืม
ต่อครับต่อครับ ดีๆด้วยลูก
เออ มะนาว
หืม
อืมเก็บมะนาว
นี่หลังนี้ที่มันติดเบ็ดปลาข้อตอนนั้น อู้อันนี้หลังนี้ดีด
ไปพ่อกลับ
โอเค
ไปเก็บไว้หลังรถ
เบ็ดมันคือหมอบลงสิ มึง หักบัวมิโต
ดุกปลาดุก
อาม อามเห็นบ่ โอ้ยตายแดงโคโลพี่น้อง เย้ย ตาแดงโคโลตาแดงโคโล เอาสีเอาสี เฮ้ย ตาแดงโคโล อาม อาม
แค่นี้
อามตาแดงโคโล
ปลาดุก
อืม
ตัวนี้
เออ เออพอถอดมาได้
ประมาณ
อืม
เจ็ดหัก
อาม
หักนะ ระวังหัก
อาม
เอาใส่เลยเหรอ หรือว่าปล่อยนี่
อย่า เอ้ย โคโลเลยพี่น้อง ว้า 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 บ่ฟ้าวเด้อบัดนี้
เบิดแล้วยัง
เฮ้ย
เบิดยัง
ไหนพ่อเบิ่งป่า เฮ้ย โอ้บักใหญ่ โอ้ยบักสี่ขีดทุนบ่
ถ่ายไปให้แม่ดิ
เออ
ปิดคลิปปิดคลิป
อีกคลิปนะ คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ทำเนียมครับพี่น้อง พอกับไหนมืออื่นเศร้าครับ